ยิง ad สกินแคร์แล้วขายไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้มีคำตอบมาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกเลยเราต้องไปดูคอนเทนต์ของเราก่อนว่าตอนที่เราสื่อสารกับลูกค้าไปนั้น เรามีการสื่อสารที่ชัดเจนหรือเปล่า ถ้าเราเขียนแค่คำว่ากระจ่างใสแบบนี้เนี่ยมันไม่ชัดเจน ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าตัวเนี้ยไม่น่าสนใจเลย แต่เราอาจจะต้องเพิ่มดีกรีทำให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าตัวเนี้ยแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไง มันมีสารสกัดตัวไหนที่จะมาทำให้ปัญหาของลูกค้านั้นหายไป แบบนี้ก็จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนั่นเอง และ keyword ที่สำคัญเลยถ้าสินค้าของคุณไม่มีผู้เชี่ยวชาญ back up ไว้ข้างหลัง คุณเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะต้องมีการเคลมแรงเพื่อทำให้ลูกค้ามั่นใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเคลมแรงมันมีวิธีเหมือนกัน คุณอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเช่น คุณหมอพยาบาลแบบนี้เนี่ยถ้าเขามาพูดให้เขาอาจจะพูดเบาๆ แบบนี้ลูกค้าก็เชื่อเหมือนกัน และนี่คือ สอง ทางรอดสำหรับคนที่ขายกลุ่มสกินแคร์แล้วตอนนี้รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ยอดขายตกลองเอา สอง เทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าอยากรู้เทคนิคเชิงลึกเพิ่มเติมฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวพี่โน้ตจะออกมาเล่าคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ฟังเรื่อยๆครับ